สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่ติดตามส้มส่องสาวโบเด้อค่ะมื้อนี้สาวโบกสิพาคุณผู้ชมมาเบิงไอ้ปอบเราสีแกงปลาดุกสู่กินค่ะมื้อนี้พ่อครัวของเฮาทักทายคุณผู้ชมแหน่
สบายดี
<laughs> มื้อนี้สิเฮ็ดหยังสู่กันกินจ้า
เมื่อวานนี่ไปตลาดนัดยามมื้อแลงได้ปลาดุกมาโลหนึ่งก็บ่ได้เฮ็ดเบิดโลดอกเฮ็ดสามตัว
ตัวนี้ปลาดุกเลี้ยง
ปลาดุกเลี้ยงมื้อนี้สิแกง
อืม อืม
แกงธรรมดานี่แหละครับบ่ได้ออม
บาง วัตถุดิบเด้มีหยังแหน่
นี่ บวบอ่อน ดอกแคผักชีลาวผักอีตู่หัวฉิงไคร้พริกหลอ
อืมเริ่มเลยจ้าอิหยังล่ะล่ะคือบ่แนะนำ
ตำพริกแห้งบุบพอแตก
บ่ได้ใส่น้ำบ่ทันได้ใส่น้ำบ่
อ่า
อาจจะอาจจะคั่วก่อนสิบ่
อุปลาให้สุกซะก่อนอ่ะใส่หัวสิไคร้ลงไปใส่น้ำปลาแดก
ปรุงรส
คั่วให้เข้าเนื้อเลยใส่น้ำปลาแดกก่อนแดกสองบวงสองทัพพี
เติมน้ำลงไป
อุจุบ่ต้องคนตาไปเลยตั้งเตารอให้เดือดมื้อยังมากมาย
นิดหน่อย อูปลาสุกแล้วก็เติมน้ำบ่
งามเติมน้ำ
เฮาคือบ่ใส่น้ำตอนที่เฮานั่นโลด
คันใส่น้ำหลายความนัวมันสิบ่เข้าเนื้อปลา
อ๋อ
สิได้ปึ๊บเราใส่แล้วเราก็สิใส่ผักตัวมันสิสุกยากแหน่ก่อนหมู่ก็คือ
ใส่บักบวบบ่
บวบใส่ไปเลยชอบมัก
ตัวนี้มันนานสุกกว่าหมู่
ตัวที่นานสุกกว่าหมู่ใส่ไปนี้
บ่บ่บ่ต้องท่าน้ำเดือด
แล้วก็พริกหลอพอตัวนี้ยุบเดือดแล้วตัวนี้ยุบเราจั่งสิใส่ผักอ่อน
ท่าให้มันน้ำเดือดบ่บัดนี้
แม่น
อ่อมกับแกงแตกต่างกันจั่งใด
อ่อมใส่ข้าวฟ่อง แกงบ่ใส่ข้าวฟ่องหม้องเดียว
เท่านั้น
<laughs> ส่ำนั้นผักนางหางหญ้าใส่อยากมักตัวใดใส่
อืม
ความต่างก็คือข้าวฟ่องเฮ็ดให้มีความเข้มข้นความเหนียว
ความข้น
อืมแต่แกงนี่จงโลงเป็นน้ำซดธรรมดากับผัก
ฮอดยามชิมเลยพ่อครัวของเรา
ชิมเบิ่งมันขาดมันเหลือหยังเราก็สิไปปรุงเทื่อเดียวแล้วก็หุบผักลงโลด
ใส่ผงนัวแล้วบ่ บ่นัวใส่น้ำปลา ผงพิเศษ ตา อูมามิ สินัวญ้อนอยู่บ่ล่ะใส่ส่ำนั้น
นัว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 
สีสันสดใสน่ารับประทาน
ใส่ดอกแค ไปเลย ชีลาว เต็มหม้ออะยะ ยอดผักอีตู่บวบ ยอดบวบนิดนิด ปิดฝาให้มันยุบ อ้าว
โอ้ยฝาก็ได้
ได้แล้ว
บ่บ่ต้องคนบ่
บ่ให้มันยุบเอง
เปิดหม้อ
อ่า
ยุบลงแล้ว อันสิคนบ่บัดนี้
เกลี่ยจักหน่อย
กินได้บ่บัดนี้
กินได้แล้วพอ ผักสิสีซีดไปกว่านี้ ได้เรื่องบาดนี้ ปิดไฟ ยกลง
ไปกินกันจ้า เดี๋ยวเราสิมาซีมกันค่ะบัดนี้ ปั่นข้าวทาก่อน ตอนนี้ก็เที่ยงครึ่งแล้ว ตัวนี้ทั้งข้าวเช้ากับข้าวเที่ยงว่าซั่น ใครอยากกินร้อนๆก็อย่าเป่าเด้อค่ะ อร่อย ขมมัน ขมมันอิหยังเกาะดอกแคจักหน่อย แต่ว่าหั้นแซ่บ ตอนปลาดุก แต่ว่าแม่นสิกินได้เลยบ่ได้แม่นบักบวบ ใส่ผักก่อน อืมมีข้าวขนาด มาค่ะ กินข้าวนำกัน